สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้าจีนโดยนายหงอู่สัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบันโปรดฟังอย่างบันเทิงและมีอารมณ์ขันกันสักหน่อยเพราะนี่คือเรื่องราวของอู๋ซานกุ้ยแม่ทัพผู้ถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศชาติขายแผ่นดินทรยศราชวงศ์หมิงยังไม่พอต่อมายังทรยศราชวงศ์ชิงอีกถือว่าเป็นพวกชอบหักหลังซ้ำแล้วซ้ำอีกจนได้รับรางวัลผู้เชี่ยวชาญเรื่องทรยศหักหลังยิ่งกว่าใครในประวัติศาสตร์แต่หากมองด้วยจิตใจที่เป็นธรรมสักหน่อยผมว่าชีวิตของอู๋ซานกุ้ยผู้นี้ไม่ธรรมดาและเต็มไปด้วยสีสันจนคนหยิบมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ตลอดไม่หยุดหย่อนต้าจีนขอรวบรวมเรื่องราวของแม่ทัพสุดหล่อผู้นี้ที่เจริญก้าวหน้าบนเส้นทางการทหารสู่นายพลสู่ผู้เปิดประตูให้ต่างชาติสู่ผู้ที่ครองบรรดาศักดิ์อ๋องในราชวงศ์ใหม่และตั้งตนเป็นฮ่องเต้ในที่สุดนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบในคลิปนี้ตอบสนองคำขอของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลายคน ปีคศ1608ว่านลี่ปีที่36หรือคศ1612ว่านลี่ปีที่40อู๋ซานกุ้ยลืมตาดูโลกโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าภายภาคหน้าทารกคนนี้จะเป็นผู้เปิดประตูให้ชาวต่างด้าวเข้ามาปกครองแผ่นดินจีนสำหรับปีเกิดนั้นมีบันทึกไม่ตรงกันจึงกลายเป็น2ปีเกิดเช่นนี้เหมือนอู๋ซานกุ้ยคนผู้นี้ครับมี2ทางให้เลือกตลอดเวลาอู๋ซานกุ้ยเกิดที่เมืองซึ่งปัจจุบันคือเมืองซุยจงมณฑลเหลียวหนิงส่วนถิ่นบรรพบุรุษเดิมนั้นอยู่ที่มณฑลเจียงซูพ่อของเขาคืออู๋เซียงนายพลแห่งจินโจวด้วยความเกิดมาในครอบครัวทหารอู๋ซานกุ้ยจึงเจริญรอยตามผู้เป็นบิดาเชี่ยวชาญทั้งการยิงธนูขี่ม้าและศิลปะป้องกันตัวอู๋ซานกุ้ยได้ติดตามผู้เป็นพ่อออกรบตามที่ต่างๆจนมีผลงานเข้าตาผู้ใหญ่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความกล้าหาญของอู๋ซานกุ้ยในวัยเด็กว่าครั้งหนึ่งพ่อของเขาออกลาดตระเวนแต่ถูกทหารฮ่อจินหรือคือแมนจู ล้อมไว้ตกอยู่ในอันตราย อู๋ซานกุ้ยห่วงผู้เป็นพ่อสุดชีวิต บากหน้าไปขอใครให้ช่วยก็ได้รับการปฏิเสธ อู๋ซานกุ้ยจึงรวบรวมญาติ 20 คนตั้งเป็นกองทหารขนาดเล็ก โดยตนเป็นผู้บัญชาการและตั้งปีกซ้ายขวาบุกเข้าช่วยผู้เป็นพ่ออย่างกล้าหาญจนเป็นผลสำเร็จได้รับคำชมเชยยกย่องจนตัวลอย ความห้าวหาญครั้งนี้อู๋ซานกุ้ยประทะทหารฮ่อจินได้แผลมันนิดหน่อย กลายเป็นแผลเป็นเล็กน้อยที่จมูก เมื่อใดใครพูดไม่เข้าหูหรืออู๋ซานกุ้ยไม่พอใจ อู๋ซานกุ้ยจะใช้มือแตะแผลที่จมูกและติดเป็นนิสัยไปตลอดชีวิต อู๋ซานกุ้ยจัดได้ว่ามีความสามารถทางการทหารและที่สำคัญ อู๋ซานกุ้ยเป็นหนุ่มรูปหล่อในแวดวงสังคมชั้นสูง อู๋ซานกุ้ยจึงเป็นผู้มีชื่อเสียงมากคนหนึ่ง ทั้งเก่งทั้งรูปหล่องามสง่า เหล่าไฮโซข้าราชการบัณฑิต ถ้าได้คบหาสมาคมกับอู๋ซานกุ้ย ก็สามารถเอาไปคุยโม้โอ้อวดได้อย่างภาคภูมิใจ หนทางการเติบโตในสายงานการทหารของอู๋ซานกุ้ย สดใสยิ่งนัก เข้าออกในหลายตำแหน่งทั้งรองแม่ทัพผู้ว่าการเมือง นายพลกองทหารม้าเลี้ยวตง และในปีค.ศ. 1639 อู๋ซานกุ้ยได้รับแต่งตั้งเป็นแม่ทัพเหลียวตง ค.ศ. 1640 มีการปะทะกันระหว่างกองทัพหมิงและกองทัพแมนจูที่นำโดยตัวเอ๋อกุนที่ภูเขาเจียหม่าในเหลียวหนิง อู๋ซานกุ้ยสู้กับทัพแมนจูอย่างแข็งขันแม้จะจบลงอย่างบอบช้ำล้มตายทั้งสองฝ่ายก็ตามค.ศ. 1641 กองทัพแมนจูล้อมเมืองจินโจว หงเฉิงโฉวผู้ว่าการแห่งจี้เหลียวมอบหมายให้อู๋ซานกุ้ยเป็นผู้ขนส่งเสบียงไปยังจินโจวภายใต้การสอดแนมจับตามองของแมนจู อู๋ซานกุ้ยสามารถหลบเลี่ยงและส่งเสบียงไปถึงที่หมายได้อย่างราบรื่น พฤษภาคมปีค.ศ. 1641 อู๋ซานกุ้ยเป็นหนึ่งใน8แม่ทัพของหงเฉิงโฉวเพื่อช่วยเมืองจินโจว ปรากฏว่าอู๋ซานกุ้ยทำผลงานได้ดีกว่าใคร หงเฉิงโฉวรายงานต่อราชสำนักว่าอู๋ซานกุ้ยมีความดีความชอบในการศึกครั้งนี้ สิงหาคมซงซานถูกทัพแมนจูปิดล้อม อู๋ซานกุ้ยต้องรับหน้าที่ในการขนส่งเสบียง แต่ถูกทัพแมนจูสกัดกั้น ทหารหมิงถูกทัพชิงฆ่าตายราวใบไม้ร่วง ถอยทัพไม่เป็นกระบวน หลบไปที่หนิงหยวน กองทัพหมิงของแม่ทัพคนอื่นๆ ต่างแตกกระเซาะกระเซิง เหลือเพียงทัพอู๋ซานกุ้ยเท่านั้นที่บุบสลายน้อยกว่าทัพอื่น 15 พฤศจิกายน อู๋ซานกุ้ยนำกำลังบุกโจมตีค่ายแมนจูในเวลากลางคืน แต่ไม่สามารถทำให้กองทัพแมนจูกระเทือน คศ. 1642 ราชวงศ์หมิงเสียเมืองอีกหลายเมือง หมิงฉงเจินกลิ้วจัดถึงขั้นสั่งประหารแม่ทัพ แต่อู๋ซานกุ้ยดวงแข็งยังมีหัวและร่างกายครบถ้วนอยู่ปกป้องเมืองที่หนิงหยวน หวงไท่จี๋คานแมนจูส่งจดหมายมาถึงอู๋ซานกุ้ยถึง2 ครั้ง บอกให้ยอมจำนนแต่โดยดีย่อมมีอนาคตที่สดใส นอกจากนี้แม่ทัพหมิงผู้แปรพักตร์ทั้งหลายที่ไปอยู่กับแมนจูต่างอิ่มหมีพีมันก็ส่งจดหมายน้อยมาชวนอู๋ซานกุ้ยเพื่อนรักไปอยู่กับต่างชาติสร้างอนาคตไปด้วยกัน แต่อู๋ซานกุ้ยยังนิ่งเฉย คศ. 1643 ทัพแมนจูยึดเมืองได้อีกหลายเมือง เดือนตุลาคมกองทัพแมนจู 60,000 นายโจมตีหนิงหยวน อู๋ซานกุ้ยได้รับบาดเจ็บสาหัส คศ. 1644 กองทัพต้าซุ่นของหัวหน้ากบฏชาวนาหลี่จื้อเฉิง มุ่งหน้าสู่เมืองหลวงปักกิ่ง 5 มีนาคม คศ. 1644 ฮ่องเต้หมิงฉงเจินรีบสั่งให้อู๋ซานกุ้ยยกทัพเข้าปักกิ่งเพื่อปกป้องเมืองหลวง 19 มีนาคม อู๋ซานกุ้ยนำทัพไปที่ซานไห่กวน วันที่ 22 มีนาคม อู๋ซานกุ้ยมาถึงถังซาน ปัจจุบันอยู่ในมณฑลเหอเป่ย แต่ไม่ทันการกองทัพหลี่จื้อเฉิงบุกถึงเมืองหลวง โดยมีขันทีผู้หนึ่งเปิดประตูเมืองต้อนรับอย่างอ้าซ่าหมิงฉงเจินไปที่ดอยท้ายวังแล้วแขวนคอตายบนต้นไม้ ไม่อยู่พบหน้าอู๋ซานกุ้ยสุดหล่อ อำลาโลกนี้กลับสวรรค์ไปเสียก่อน อู๋ซานกุ้ยหยุดชะงัก สุดเคว้งคว้างเมื่อไม่มีเจ้าเหนือหัวแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหน นี่คือช่วงสุญญากาศของบ้านเมือง ถ้าท่านเป็นอู๋ซานกุ้ยจะจัดการเช่นไรกับสถานการณ์อิหลักอิเหลือนี้ อู๋ซานกุ้ยแม่ทัพใหญ่ที่หมิงฉงเจินไว้ใจมากที่สุดคนหนึ่ง ในยามนี้เนื้อหอมมาก เป็นแซนด์วิชโดนกระนาบซ้ายขวาทั้งหลี่จื้อเฉิงผู้นำกบฏชาวนาและราชวงศ์แมนจูต่างอยากได้พ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้ไว้ในครอบครอง เหตุการณ์ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้มีความคลุมเครือมากมาย ว่าเหตุไฉนแม่ทัพอู๋ซานกุ้ยจึงยอมสวามิภักดิ์ต่อแมนจูแต่ไม่เข้าร่วมกับหลี่จื้อเฉิงที่เป็นชาวฮั่นเหมือนกันก็เกิดเป็นหลายการวิเคราะห์และวิพากษ์วิจารณ์ต้าจีนขอเล่าให้ท่านฟังดังต่อไปนี้ ประเด็นที่ 1 ทำไมอู๋ซานกุ้ยยกทัพมาช่วยเมืองหลวงไม่ทันเวลา บางส่วนครับเชื่อว่าเป็นการจงใจของอู๋ซานกุ้ยที่ตั้งใจชะลอทัพ แต่บางส่วนแย้งว่าครอบครัวของอู๋ซานกุ้ยอยู่ในเมืองหลวงไม่มีทางที่แม่ทัพอู๋จะปล่อยให้เมืองหลวงแตกแหกกระเจิงและมีการวิเคราะห์ว่าราชสำนักหมิงแจ้งให้อู๋ซานกุ้ยยกทัพเข้าเมืองหลวงช้าเกินไป เพราะราชสำนักไม่รู้ว่ากองทัพกบฏหลี่จื้อเฉิงเคลื่อนทัพมายังเมืองหลวงช้าเร็วแค่ไหน ประเด็นที่ 2 อะไรคือเหตุผลให้อู๋ซานกุ้ยเข้ากับราชวงศ์ชิง ตำนานที่พูดกันอย่างออกรสออกชาติเพื่อโยนบาปให้ผู้หญิงคนหนึ่งตามความถนัดของประวัติศาสตร์จีนที่มักจะบอกซ้ำๆว่าสตรีคือต้นเหตุของการล่มสลายเสียบ้านเสียเมือง เฉินหยวนหยวนเธอคือสาวงามแห่งยุคและเป็นเมียน้อยของอู๋ซานกุ้ย ตามประสาผู้ชายที่จะรักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวง หลี่จื้อเฉิงก็รู้เช่นกันจึงจับเฉินหยวนหยวนไว้เป็นตัวประกัน อู๋ซานกุ้ยเห็นเมียน้อยสุดที่รักโดนจับโดนลวงไม่รู้ว่าจะชำรุดทรุดโทรมถึงขั้นไหนแล้ว ก็โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงถึงขนาดสิ้นคิดชักศึกเข้าบ้านหน้ามืดตามัวขอความช่วยเหลือจากชาวแมนจูซึ่งในทางประวัติศาสตร์มองว่านี่น่าจะเป็นเรื่องเล่าก่อนนอนมากกว่า ในข้อมูลอีกด้านหนึ่งบอกว่าเหตุสำคัญที่ทำให้อู๋ซานกุ้ยเข้ากับแมนจูคือหลี่จื้อเฉิงจับตัวพ่อของอู๋ซานกุ้ยเป็นตัวประกันและซ้อมทรมานอย่างไร้มนุษยธรรมซึ่งในบางตำราระบุว่าครอบครัวอู๋ซานกุ้ยใช้แผนตลบหลังโดยส่งจดหมายน้อยขอความช่วยเหลือจากแมนจูหลี่จื้อเฉิงพอรู้ว่าอู๋ซานกุ้ยเล่นไม่ซื่อด้วยความเครียดแค้นจึงสังหารพ่อของอู๋ซานกุ้ยดังนั้นหลี่จื้อเฉิงกับอู๋ซานกุ้ยจึงอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้อู๋ซานกุ้ยตอนขอความช่วยเหลือจากแมนจูนั้นได้ตั้งเงื่อนไขว่าใช้แม่น้ำฮวงโหหรือแม่น้ำเหลืองเป็นเส้นแบ่งเหนือและใต้โดยให้แมนจูปกครองทางเหนือ 13 เมษายน ค.ศ.
1644 หลี่จื้อเฉิงที่กำลังฮึกเหิมพยองพองขนเพราะได้ชัยชนะมาตั้งแต่ต้นปี ยกทัพ 60,000 คนตรงมาที่ซานไฮกวน อู๋ซานกุ้ยส่งคนกลุ่มหนึ่งไปต้อนรับเพื่อเล่นละครว่าจะยอมจำนน แต่เบื้องหลังคือการถ่วงเวลารอคำตอบจากราชวงศ์ชิงจะมาช่วยหรือไม่ หลี่จื้อเฉิงเมื่อรู้เป็นแผนลวงก็บุกถล่มอู๋ซานกุ้ยทันที อู๋ซานกุ้ยส่งจดหมายน้อยถึงตัวเอ๋อกุ่นถึง2 ครั้ง ตัวเอ๋อกุ่นฉลาดเป็นกรดใช้สถานการณ์ที่คับขันของอู๋ซานกุ้ยบีบบังคับให้อู๋ซานกุ้ยยอมสวามิภักดิ์เป็นสุนัขรับใช้ราชวงศ์ชิง 22 เมษายน อู๋ซานกุ้ยไม่อาจต้านหลี่จื้อเฉิงจำต้องขึ้นโต๊ะเจรจาฝ่ายตัวเอ๋อกุ่นทีมแมนจูไม่รอช้าได้จังหวะตลบหลังโจมตีหลี่จื้อเฉิงทันที อู๋ซานกุ้ยและกองทัพชิงร่วมด้วยช่วยกันถล่มกองทัพกบฏหลี่จื้อเฉิงจนล่าถอยกระเซาะกระเซิง หลังจากนี้ราชวงศ์ชิงเข้าด่านมาแล้วก็ไม่ถอยออกไปอีกเลย แอนกึนเป็นฮ่องเต้ปกครองแผ่นดินจีนสมใจอยาก เหตุผลในการยอมจำนนสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์ชิงของอู๋ซานกุ้ยยังมีอีกประเด็นหนึ่ง นั่นก็คือเพราะราชวงศ์ชิงแจกกล้วยเครือใหญ่มาก อู๋ซานกุ้ยชั่งใจระหว่างอยู่กับหลี่จื้อเฉิงกบฏชาวนาซึ่งก็ไม่ได้ดีเด่อะไร สัญญาอะไรไว้กับประชาชนก็ทำไม่ได้ นโยบายชาวนาทุกคนเป็นเจ้าของที่ดินเท่าเทียมกัน ก็ไม่เห็นแม้เงาว่าจะเกิดขึ้น พอเข้าถึงเมืองหลวงก็ทำตัวเป็นโจรมากกว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ยอมจำนนต่อหลี่จื้อเฉิงผู้ไร้วิสัยทัศน์ คงได้เป็นแค่นายพลคนหนึ่งของหลี่จื้อเฉิงแล้วแก่ตายไปขณะที่ราชวงศ์ชิงแม้จะเป็นชาวนอกด่านป่าเถื่อน แต่ขุนนางหมิงที่แปรพักยอมสวามิภักดิ์ขายตัวแต่โดยดี กลับได้ดิบได้ดีมียศศักดิ์ไม่ด้อยไปกว่าของเดิม ราชสำนักชิงเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีมีหน้ามีตายกย่องให้เกียรติ และอู๋ซานกุ้ยก็ไม่ผิดหวัง เพราะหลังจากที่สร้างคุณูปการด้วยการเปิดด่านให้แมนจูอนาคตอู๋ซานกุ้ยก็สดใสมากได้รับบรรดาศักดิ์เป็นถึงผิงซีหวังหรือกษัตริย์ผิงซีและมีที่ดินศักดินาแถมยังได้รับอภิสิทธิ์ส่งต่อตำแหน่งให้ลูกหลานได้อีกด้วยกล้วยหวานเจี๊ยบ มีการพูดอีกอย่างว่าอู๋ซานกุ้ยมาเหนือเมฆฉลาดหลักแหลมวางแผนว่าจะให้แมนจูและหลี่จื้อเฉิง ทำศึกต่อสู้กันให้ตายกันไปทั้งสองข้าง ส่วนตัวเองนั้นนั่งบนภูดูสุนัขกัดกันแล้วเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ แต่บังเอิญว่าแมนจูไม่ได้หมูอย่างที่คิด แต่เป็นกองทัพที่แข็งแกร่งทรงพลัง เมื่อราชวงศ์ชิงเข้ามาลงหลักปักฐานที่ปักกิ่ง ราชสำนักหมิงที่เหลือรอดอพยพลงใต้ ได้ส่งทูตมาขอความช่วยเหลือจากอู๋ซานกุ้ย เพราะเห็นว่าอู๋ซานกุ้ยยังมีกองทัพในบังคับบัญชาตัวเอง แต่อู๋ซานกุ้ยบอกให้ช่วยตัวเองแล้วกัน ทัพชิงไม่ใช่ขนมจีนที่ไร้น้ำยา ไม่อยากหาเหาใส่หัว ราชสำนักชิงให้ความโปรดปรานกับอู๋ซานกุ้ย แต่ก็ไม่ได้ให้อำนาจอะไรซุนจื้อปีที่2 คศ 1645 กบฏหลี่จื้อเฉิงเรียบร้อยลงเรียนชิงแล้ว ราชสำนักชิงเรียกอู๋ซานกุ้ยกลับจากแนวหน้า อู๋ซานกุ้ยเองพอจะรู้ตัวว่าราชวงศ์ชิงไม่ได้ไว้วางใจตัวเองแต่อย่างใด จึงไม่เคยเอ่ยเรื่องฟื้นราชวงศ์หมิงซึ่งเป็นอดีตไปแล้ว และสาบานตนว่าจะเป็นผู้ภักดีต่อราชวงศ์ใหม่ ซึ่งก็คือราชวงศ์ชิง คศ 1647 อู๋ซานกุ้ยและนายพลในกองธงฮั่นได้รับมอบหมายให้ปราบกลุ่มต่อต้านราชวงศ์ชิงที่เหลืออยู่ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือ อู๋ซานกุ้ยไม่ทำให้ราชวงศ์ชิงเจ้าเหนือหัวองค์ใหม่ผิดหวัง นอกจากจะปราบกบฏชาวนาที่เหลืออยู่และผู้ต่อต้านราชวงศ์ชิงอย่างโหดเหี้ยมแล้ว ยังแสดงความจงรักภักดีด้วยการปราบเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์หมิงอย่างถึงที่สุด ซุนจื้อปีที่ 14 คศ 1657 อู๋ซานกุ้ยได้อวยยศเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งผิงซี ลงใต้ไปยังยูนนานและกุ้ยโจว ตามไล่ล่าราชวงศ์นานหมิง คศ 1659 อู๋ซานกุ้ยยึดยูนนานได้ กลายเป็นดินแดนศักดินา มีอำนาจปกครองเบ็ดเสร็จ คศ 1661 กองทัพอู๋ซานกุ้ยจับกุมยงลี่ฮ่องเต้ที่หนีไปพม่าได้และถูกนำตัวมาประหารที่คุนหมิง คศ 1622 คังซีปีที่ 1 ราชสำนักชิงตอบแทนผลงานความเหนื่อยยากของอู๋ซานกุ้ยที่เที่ยวตลอนทัวร์สังหารเก็บกวาดก้อนกรวดในรองเท้าให้ราชวงศ์ชิงทั่วแผ่นดิน โดยให้ปกครองกุ้ยโจวอีกแห่งหนึ่ง และยังได้เกี่ยวดองเป็นทองแผ่นเดียวกันกับราชวงศ์ชิง โดยลูกชายของอู๋ซานกุ้ยได้แต่งงานกับองค์หญิงของราชวงศ์ชิง คังซีเห็นว่าสามอ๋องแดนใต้เหล่านี้เป็นก้อนกรวดในรองเท้า เมื่อคังซีมีอำนาจเต็มก็เริ่มแผนกำจัดลิดรอนอำนาจ ด้านอู๋ซานกุ้ยก็พอรู้เงาหัวตัวเองเหมือนกันว่าราชสำนักชิงนั้นอาจเฉดหัวหรือตัดหัวตนเข้าสักวัน ชางเคอสี่ผิงหนานอ๋องอายุปาเข้าไป 70 ปี อีกทั้งยังป่วยเป็นไม้ใกล้ฝั่งจึงขอเกษียณจากราชการในปีค.ศ. 1673 คังซียิ้มหวานอนุมัติทันที ด้านอู๋ซานกุ้ย ผิงซีอ๋อง และเกิ่งจิงจง จิ้งหนานอ๋อง เลยลองใจมังกรหนุ่มโดยการขอเกษียณตัวเองบ้าง ปรากฏว่าคังซีอนุมัติเช่นเดียวกัน เป็นที่แน่ชัดว่าคังซีต้องการยกเลิกดินแดนศักดินาทั้งสาม ดังนั้นจึงอยู่ร่วมโลกกับราชสำนักชิงต่อไปอีกไม่ได้สำหรับพื้นที่ทั้งสามศักดินานั้นครับ มีขนาดใหญ่เท่าๆกับฝรั่งเศสและสเปนรวมกัน และการบริหารยังเป็นอิสระจากราชสำนักชิง เก็บภาษีแต่ละปีได้จำนวนมาก อีกทั้งอู๋ซานกุ้ยยังเรียกร้องงบประมาณจากราชสำนักชิงเพื่อเลี้ยงดูทหารในสังกัดอีก เพื่อแลกกับความจงรักภักดี เรียกว่าสามเจ้าศักดินานี้มีแต่ได้กับได้ ค.ศ. 1674 อู๋ซานกุ้ยตั้งตนเป็นกษัตริย์แห่งโจ มีนาคม ค.ศ. 1673 อู๋ซานกุ้ยยกตนเป็นฮ่องเต้ สถาปนาราชวงศ์โจ ตั้งเมืองหลวงที่เหิงโจ ซึ่งปัจจุบันคือเหิงหยางมณฑลหูหนาน อู๋ซานกุ้ยมั่นใจในการก่อการมากถึงขนาดจาบจ้วงเสนอให้คังซีและราชวงศ์ชิงออกไปจากแผ่นดินจีน แล้วไปสร้างอาณาจักรของตนที่แมนจูเรียและเกาหลี คังซีถูกลบหลู่ดูหมิ่นจึงประหารลูกชายของอู๋ซานกุ้ยที่อยู่ในราชสำนักชิงเพื่อระบายความโกรธ อู๋ซานกุ้ยในวัยชราใกล้เลข 7ยังก่อการไล่แมนจูกลับบ้านไม่สำเร็จ บุญญาธิการหนักเกินไปเป็นฮ่องเต้ได้ 5 เดือน ตุลาคมปีเดียวกันที่ตั้งตนเป็นฮ่องเต้ ฮ่องเต้อู๋ซานกุ้ยก็เสียชีวิตด้วยโรคท้องร่วง อู๋ซานกุ้ยมีพระนามฮ่องเต้หลังเสียชีวิตด้วยนะครับว่าไท่จู่ ซึ่งเป็นพระนามของฮ่องเต้ผู้ก่อตั้งราชวงศ์เท่ไหมล่ะครับ อูซื่อฟานหลานชายสืบต่อราชบัลลังก์นำทีมก่อกบฏต่อไปอีก 3 ปี ในปีค.ศ.
1681 ราชสำนักชิงก็ปราบกบฏสามอ๋องคะนองฤทธิ์ได้ทำไมการกบฏจึงล้มเหลว ในช่วงเริ่มต้นของการก่อกบฏครับ กองทัพรวมกันของสามเจ้าศักดินานั้นเหนือกว่ากองทัพ8กองธงของราชวงศ์ชิงมาก และการชูธงว่าต่อต้านแมนจูก็ได้แรงตอบรับจากชาวฮั่นอย่างอบอุ่น อู๋ซานกุ้ยจึงพยองพองขนว่าตัวเองต้องชนะแน่นอน เหนือกว่าเรื่องกำลังแต่ขาดกลยุทธ์ อู๋ซานกุ้ยมัวแต่โอ้เอ้ไม่ยกทัพขึ้นเหนือตอนเหล็กยังร้อน แต่มัวตีเอาเมืองที่เป็นยุทธศาสตร์ต่ำ เหตุหนึ่งที่รีรอเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวที่เมืองหลวง อู๋ซานกุ้ยคนนี้ดูแล้วเป็นคนรักครอบครัวมาก การไม่เร่งร้อนขึ้นเหนือของอู๋ซานกุ้ยทำให้ราชสำนักชิงมีเวลาตั้งตัวและเตรียมการโต้กลับ อย่างที่สองครับ ตั้งแต่ราชวงศ์ชิงเข้ามาปกครองจีนนับเป็นเวลากว่า 30 ปีแล้ว ความขัดแย้งทางชาติพันธุ์จึงลดลง และการแสดงตนของอู๋ซานกุ้ยตั้งแต่ยอมสวามิภักดิ์ต่อแมนจูตลอด 30 ปีนี้ อู๋ซานกุ้ยก็สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อราชวงศ์ใหม่ และไม่ได้พูดเพียงปากเปล่า แต่ยังลงมือทำให้เห็นด้วยการเข่นฆ่าปราบปรามกลุ่มต่อต้านราชวงศ์ชิงทุกหนทุกแห่ง ไม่เว้นแม้แต่เชื้อสายราชวงศ์หมิงยังไปตามล่าถึงพม่า คนจึงมองว่าอู๋ซานกุ้ยคือจอมทรยศปิ้นป้อน ลิ้นสองแฉก ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน กลายเป็นคนน่ารังเกียจในแวดวงปัญญาชนชาวฮั่น การลุกขึ้นมาก่อกบฏและอ้างว่าต่อต้านราชวงศ์ชิงฟื้นฟูราชวงศ์หมิง ในสายตาของชาวฮั่นผู้ถือคุณธรรมความซื่อสัตย์ นักวิชาการบัณฑิตชาวฮั่นจึงมองว่าเป็นแค่เทคนิคการหาเสียงเชื่อถือไม่ได้ คนที่หักหลังคนอื่นได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ไม่ควรสนับสนุนหรือให้ค่า อย่างที่3ครับ คือสติปัญญาที่เหนือชั้นกว่าของคังซี คังซีจัดการวางแผนถอดเจ้าศักดินาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ใช้ทั้งไม้อ่อนไม้แข็ง คังซียังประกาศว่าจะไม่เอาเรื่องเอาความบรรดาญาติวงศ์ของอู๋ซานกุ้ยที่รับราชการในพื้นที่ต่างๆ และยังจะจัดให้มีตำแหน่งหน้าที่มีงานให้ทำ ในเรื่องของการประณามอู๋ซานกุ้ยว่าเป็นผู้ทรยศเลวทรามนั้น ในแง่หนึ่งก็เป็นภาพลักษณ์ที่ราชวงศ์ชิงสร้างขึ้น และตอกย้ำว่าอู๋ซานกุ้ยคือคนโฉดชั่ว สร้างภาพจำให้กับผู้คนเห็นว่าอู๋ซานกุ้ยคือผู้ทรยศทั้งราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง เพื่อผลประโยชน์ในการเมืองการปกครองของราชวงศ์ชิงเอง นี่คือเรื่องราวชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันของผู้ชายสุดหล่อที่ชื่ออู๋ซานกุ้ย แล้วในสายตาทุกท่าน อู๋ซานกุ้ยเป็นอย่างไรครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นแบ่งปันมุมมองกันได้ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน เราคือเจ้าของชะตาชีวิตตัวเอง มั่งคั่งเหลือเฟือทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ